ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนกับเกม FIFA สิบห้า Pack Opening อีกตอนนะฮะสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะก็เป็นอาทิตย์ที่ สิบสาม แล้วนะฮะและ อี เอ ก็ได้ปล่อย inform ของอาทิตย์นี้ออกมาแล้ว เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะฮะสุดยอดไปเลยโดยเฉพาะกองหน้านะฮะแอนดี้แคโรครับผม สุดยอด อยากได้ดู stat ของมันซะก่อน วิ่ง เจ็ดสิบสี่ เลี้ยง หกสิบเก้า ยิง แปดสิบสอง ส่ง หกสิบห้า ส่วนนอกนั้นก็งั้นๆนะครับ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ อิบาโรนัลโด ฮุมเมล อะไรเงี้ย งั้นๆ อาทิตย์นี้เราจะโฟกัสไปที่ inform แอนดี้แคโรนะฮะ ตอนนี้ก็มีแพ็คพิเศษออกมา ออกมาบ่อยเหลือเกินนะฮะ คราวนี้ก็เป็น Rare Gold Pack สองหมื่นห้าพัน โกมีด้วยกันแค่ ห้า แพ็คเท่านั้นนะฮะ มี ห้า แพ็คผมเปิด ผมเปิดหมด ห้า แพ็คก็น่าจะเหลือประมาณแสนกว่านะฮะ แต่อีกแสนกว่าเราจะไปเปิด Premium Gold Pack กันนะฮะ เริ่มด้วย Rare Gold Pack แพ็คแรกกันก่อน มีด้วยกันแค่ ห้า แพ็คเท่านั้น มาเลย ขอแหลมๆ ลูกพ่อ ใครอยู่หน้าปกเนี่ย ไลฮีมสเตอร์ลิงเหรอ ไม่รู้ล่ะ โอ้โห ซาวิโอ เฟอร์ เฟอร์ เฟอร์ไม่ได้นอนครับ เฟอร์ไม่ได้นอนครับ โอ้โห ตายแล้ว ซาวิโอ โอ้โห ตาย สองหมื่นห้าพัน แพ็คที่สองกันเลยดีกว่า แพ็คแรกช่างหัวมันโหมันแย่มากเลยนะ แพ็คตะเกียถ้านับเป็น สองหมื่นห้าพัน เจ็ดพันห้าร้อย กูยังเคืองเลยตะเกียอ๋อ วิดิตอ๋อ วิดิต เห็นมันแปดสิบกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย พี่แบงค์วงแคสอีกแล้ว ตายแล้วแพ็คอะไรของมึงเนี่ย แพ็คที่สาม มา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  come on come on โอ้โห โอ้โห ดีซานทริก ดีซานซิก พิเศษเลย มา โอ้โห ลอลีเกต เอสเซียง ออฟรัก โอ้โห แย่มากเลยว่ะ โห เจ็ดพันยังเคืองอ่ะ นี่สองหมื่นห้าครับ โห แพ็คสุดท้าย สองหมื่นห้า มา เร็ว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  ต้องการ inform ต้องการ inform แห้งแล้งมานาน มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์อ๋อโทมัส มุลเลอร์ มุลเลอร์ สุดยอด อ้าวเฮียแล้ว ไปกดเฮียแล้วเข้าว่ากู ออกมาอยู่นี่ครับ มาอยู่นี่ มูลเลอร์เท่าไหร่ครับ มูลเลอร์ เฮ้ย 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 โทมัสมุลเลอร์นะเว้ย โทมัสมุลเลอร์นะเว้ยเฮ้ยโทมัสมุลเลอร์มันมันเป็นคนที่พาเยอรมันเป็นแชมป์โลกนะเว้ย ราคาหกพันเองเหรอ ไอ้เหี้ยกูดีใจอย่างกับตัวสามแสนนะสัตว์ ไอ้เหี้ยราคาหกพันเองอะทุเรศมากมึงทำกับโทมัสมุลเลอร์อย่างนี้ได้ยังไงอะเหลือสองแสนเหลือสองแสน ลุยกันเลย Go Pack Premium Go Come on เฮ้ยกูยังช็อกอยู่เอสเซียงมาแล้วมาอีกยังช็อกอยู่เลยโทมัสมุลเลอร์ผมนึกว่าตัวละ สองสามแสนน่ะลืมนะลืมขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะ FIFA สิบห้า Thailand Coin นะขาย coin ให้ถูกๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ ยอเลนเต้ยอเลนเต้กากว่ายอเลนเต้อะ เอาว่าได้โกงพันห้าก็ยังดี ไม่ดีดิแพ็คนี้แพ็คเจ็ดพันนี่เหี้ยอ้าวซะ เชฟฟาเบกัสไอ้เหี้ยมันไม่แพง กูจำได้ว่ามันไม่แพงแต่มันเท่าไหร่วะหมื่นเดียวครับตัวหมื่นเดียว ตัวละหมื่นเดียวก็ยังดีวะ มา ซาบาเลต้าดิยาบี้ซาบาเลต้าดิยาบี้แพ็คนี้ก็ถือว่า ไม่เลวครับไม่เลวครับ ไม่เลวครับตัวเท่าไหร่วะซาบาเลต้าเฮ้ยเชี่ยซาบาเลต้าตัวห้าพันเลยเหรอเนี่ยซาบาเลต้านี่ตัวต้องเกือบเท่ามูลเลอร์เลยมูลเลอร์ตัวหกพันซาบาเลต้าตัวห้าพันกว่าฝีเท้านี่อย่างฟ้ากับเหวเลยไม่ตัวราคาเท่ากันได้ไงวะ Come on ตาหลับเอเสียงไอ้เหี้ยมาอีกมึงมาเหี้ยอะไรวะสองสามรอบเนี่ยสัตว์ คุยชอบกูมากหรือไงเหลือแสนเดียวแล้ว แสนหนึ่งหมื่น Come on คุยไอสัตว์ทาโกยากิไอ้เหี้ยสตีเฟนไอแลนด์มึงอย่าไปยืนข้างๆทีมโฮเวิร์ดนะไอ้เหี้ยเป็ดเนี่ยทีมโฮเวิร์ดไอ้เหี้ย ไอ้ตะกี้ชื่ออะไรวะลืมละแต่หน้ามึงเหมือนกันมากเลยโมย่าโมย่า มา ดาบิดอาราบา ดาบิดอาราบากูรู้ว่ามึงอยากให้กูได้ตัวดีๆ กูรู้โอ้เอ ซิเซ่ inform ปาปิซิเซ่สุดยอด สุดยอดไหมนะครับแฟนเชลซีครับปาปิซิเซ่ สุดยอดโอ้ย เจ็บแผล โอ้ ปาปิซิเซ่ เย้ เหลืออยู่แสนหนึ่งอะช่างแม่งกูได้ปาปิซิเซ่แล้วกูชอบ แต่ที่เหลือมาก็ดีนะ แหมได้ inform ปาปิซิเซ่มาสุดยอดเลยเว้ย เร็ว coming อาซา โอ้ โอ้โหเหี้ยอย่างกับโฟลโด โฟลโด ไอ้เหี้ยเอ้ยโอบาฟีมีมาตินอีกแล้วอุ้ยคนนี้น่าสนใจมากเยสน่าสนใจมากเลย แกมบัวแกมบูเอ silver อย่างเงี้ยแล้วแบบความเร็วมันแปดสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยคนเขาชอบคนเขาใช้กันนะฮะอยู่เวสบอมอัลสเบียนท่ายิ้มกวนตีนมากเลยตอนแรกว่าชอบนะเจอท่ายิ้มมันไปรู้สึกรู้สึกคันตีนไงทุกคนวะ มา จาวิทเวสแฮมมึงส่งคาโลมาเดี๋ยวนี้เลยนะจาวิทไอสัตว์ มึงส่งคาโลมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มาเดี๋ยวกิสมัน จอห์นนี่อีแวนไอ้เหี้ย จอห์นนี่อีแวนเมื่อคืนแดงเดือด มึงจ่ายคืนหลังแบบนั้น กูนี่แทบจะหัวใจวายมึงแย่มากเลยจอห์นนี่อีแวนแทนที่มึงจะเป็นแบบว่าเป็นเสาหลักไอ้เหี้ยมึงตัวรั่วเลยสัตว์มาเร็วๆ เร็วๆนะ เนมันย่ามาติดไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แพงครับตัวมันเก่งนะแต่ว่าไม่แพงอ่ะเนี่ยสามพันเนี่ยไอ้เหี้ยไม่สมฝีเท้าเลยเอาละครับแพ็คสุดท้ายแล้ว แพ็คนี้แพ็คสุดท้ายแล้วครับ มา เมสซี่ แพ็คสุดท้ายลูคัสโพดอลสกี้คุยเป็ดลูคัสโพดอลสกี้ดองเค็มครับเป็นปลาเค็มมาแล้วตอนนี้ลูคัสโพดอลสกี้โดนดองไปอย่างปลาเค็มก็จบกันไปแล้วนะสำหรับฟีฟ่าท้าเกรียน Pack Opening เนี่ยตอนนี้ถามว่าเจ๊งไหมเจ๊งครับก็เจ๊งครับสามแสนได้ปาปิซิเซ่ดีหลักๆมาตัวประมาณ สามสี่ หมื่นนั่นแหละนอกนั้นก็เบเบนะฮะแต่ก็ถือว่าได้ตื่นเต้นกันไปบ้างนะฮะเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชม Pack Opening ในตอนต่อไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่ Facebook FIFA ท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ